สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกคน ตอนนี้อยู่กับพี่สายบุญเด้อค่ะ
แว่น
สวัสดีค่ะ แอดสายบุญ
สวัสดีครับผม
เป็นจังไดเนาะ คือได้ยินข่าวอันว่าเป็นจังไดเมื่อวานนี้
อ๋อ
ไม่มีอะไร เขานอนหลับฝันดี
ใช่ เฮ้ย รถตำรวจมา เฮ้ย เฮ้ย
น้อยน้อย
รถตำรวจมา เกิดอะไรขึ้น
ไม่ถามแล้ว
เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
นะคะ มื้อนี้นะคะ ตำรวจก็มาหลาย นักข่าวก็มาหลาย แม่นหยังเนาะ มื้อนี้นะคะ มีอะไรนะคะ
91 ครับผม มีใครโทรไปแจ้งครับผม
มีหยังเนาะ มีหยังเนาะ นักข่าวก็เต็มหนึ่งนะคะ ตำรวจก็มา โอ้ย แล้วมาหาน้ำกินดอกอันนี้ แล้วมาหา มื้อนี้เนาะค่ะ นักข่าวก็หลาย ตำรวจก็มา ค่ะ ขายเสื้อค่ะ ขายเสื้อ ค่ะ ขนาดดาดา หน้าตำรวจยังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านลุงพล คือคนหลายแท้ว่าซั่นเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้คึกคักนะคะ มื้อนี้คึกคัก คึกคักค่ะ เสื้อที่ลุงพลใส่นี่ก็มีเด้อ สั่งได้นะคะ สั่งได้กับพี่เป้เด้อค่ะ นี่นะ ทางนี้ก็รับแขก ทางนี้ก็ขายเสื้อ โอ้ย ม่วนกุบ ขอบคุณหลายๆ นะคะ
ไปหาไปหาไป นี่ สองคนเลย อยู่กลาง อยู่กลาง
ไปดีป่ะครับ